อืม
นะครับมันสามารถ backlap ได้ในตัวเลยครับ
โอ๊ตโอ๊ตเอาดอกยาใส่ด้วย
ตัวนี้นะครับ รูปแบบของเขาก็คือเหมือนกับที่เราเห็นรถยนต์เขาเปลี่ยนรูปแบบการ ออกแบบไปนะครับ จากเดิมอย่างสิ้นเชิงนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนจะมีสองขาด้านข้างใช่ไหมครับ เป็นขึ้นมานะครับ ทีนี้เขาก็เลยทำแบบขาเดียวตรงขึ้นมา
ขอน้ำ กินได้ปะ
ทำให้มันดู slim ดูเพรียว แล้วก็ดูน่าใช้งานมากขึ้นนะครับ รวมถึงในระบบต่างๆ ก็คือจะเปลี่ยนไปจากเดิมแทบจะหมดนะครับ ก็คือในส่วนของที่เป็นชุดควบคุมนะครับ ตรงนี้
น้ำแคบบี้กินได้ปะได้ละ
เขาก็จะ รวมทุกๆอย่างไว้ในตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
มีเบียร์ไม่เอา
รวมถึงมีตัวที่เป็นคล้ายๆอ่า
ไม่มีน้ำเย็นกินเลยเหรอ
ให้คนที่เป็นคนดูแลสนามครับ ได้เขียนข้อมูลให้กับคนใช้งานว่าต้องการให้คนใช้งานไปตัดที่ไหน หรือว่าวันนี้ให้ทำอะไรก็คือมีเหมือนคล้ายๆบอร์ดให้เขียนนะครับ ในส่วนของชุดควบคุมนะครับ ก็จะมีตัว traction ครับ คือความเร็วปรับได้นะครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยจะขึ้นอยู่กับชุดเกียร์นะครับ ตรงนี้ชุดเกียร์เมื่อก่อนจะเป็นสายพานถูกไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ใช่สายพานแล้ว คือเป็นเป็นเกียร์ทั้งหมดอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวน้ำมันจระบีในการหล่อลื่น ซึ่งมันจะลดการ maintenance หรือว่าการขาดของสายพาน นะครับ รวมถึงตัวที่เป็น ตัวปรับความสูงนะครับ ความสูงเนี่ยคือเมื่อก่อนครับ ถ้าเราจะปรับความสูงให้กับคนที่ใช้งานที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ เราต้องทำการปรับตรงสองฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ดึงขึ้นดึงลงถูกไหมครับ แต่ตรงนี้ไม่ต้องคือ ถ้าสมมติว่าคันนี้ใช้หลายคนแล้วก็
รถไม่เอาน้ำมันอยู่ไหนนะ
จะให้เหมาะสมกับสรีระของแต่ละคนให้การตัดได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
โอ้
มันก็จะสามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้ ห้า ระดับอย่างง่ายดายนะครับ รวมถึงจะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่า isolate mount นะครับ ตัวนี้โตโร่ทำมาเพราะว่าต้องการที่จะลดแรงกระแทกหรือว่าแรงที่กระทำจากคนที่ใช้งานกับลงไปตรงพื้นกรีนหรือสนามกอล์ฟครับ คือเวลาที่เราใช้งานนะมันก็จะมีการสั่นสะเทือนนะครับ ตรงนี้มันจะลดจะลดการสั่นสะเทือนจากคนสู่ พื้น แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ตัวนี้ครับสามารถ maintenance ได้ง่ายก็คือมันสามารถถอดชิ้นส่วนต่างๆได้ ง่ายครับ คือมันจะสามารถเปลี่ยนพวงได้ง่ายครับ เอามาเอาพวงขึ้นมาเอาพวงออกมาได้ง่าย คือแค่ถอดน็อตแค่สี่ตัวนะครับ กับสมมติว่าเราใช้งานไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์เรามีปัญหา หรือว่าเราจะ maintenance ในส่วนของเครื่องยนต์เปลี่ยนต่างๆ ก็สามารถยกชุดนี้ออกได้ทั้งชุดเลยครับ อันนี้เขาก็จะทำเป็น ตัวที่สามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าเราจะ backlap เราก็ต้อง มีตัวชุด backlap มาต่ออีกใช่ไหมครับ ทีนี้เขาก็เลยมี option หนึ่งมาต่อด้านข้างนะครับ สามารถ backlap ได้ในตัวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปต่อพ่วงตัวที่เป็น มอเตอร์ข้างนอกใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้มันหมุนแล้วก็ backlap ตัวนี้ก็สามารถ backlap ได้ในตัวเลยครับผม
ตายเดียว ตายแล้วมันแหลบแล้ว
ครับมันสามารถ backlap ได้ในตัวเลยครับ
โอ๊ตโอ๊ตเอาดอกยาใส่ด้วย
clip rate ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนถ้าเราอยากจะตั้งค่า clip rate เราจะเป็นต้องไปถอดถอดตรงข้างๆครับ แล้วก็เปลี่ยนเฟืองเอาถูกไหมครับ แต่ตรงนี้เราแค่ปรับตรงนี้ครับ มันจะมีตัวที่ขันเนี่ยเราสามารถปรับเป็น high กับ low ได้นะครับ ก็ใช้ในกรณีที่แตกต่างกันไปนะครับ ครับ ก็ อันนี้ในส่วนของตัดกรีนครับ ก็ถ้า อยากใช้หรือว่าไงก็ติดต่อพี่วันได้ครับ ครับผมอ่ามลภาวะแล้วก็การใช้พลังงานใช่ไหมครับโตโร่ก็เล็งเห็นจุดนี้ครับเขาก็เลยออกเป็นรุ่นของไฮบริดขึ้นมา เพื่อให้เป็นตัวเลือกเกี่ยวกับอ่าพี่ที่สนามกอล์ฟว่าต้องใช้อยากใช้นะครับ ก็คือก็จะมีอยู่ สอง รุ่นที่เอามาโชว์ครับ ก็คือรุ่นที่เป็น สามสี่สองศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็นตัดแก๊งเอ้ยตัดกรีนครับ มี สาม แก๊งนะครับ ก็ จะแยกอยู่ สอง ระบบก็คือระบบที่เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์จะจ่ายกับอ่าพวกเครื่องยนต์ พวกไดสตาร์ทต่างๆ คือในระบบสตาร์ทจะใช้ไฟไฟ สิบสอง โวลต์ครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นอ่า สี่สิบแปด โวลต์ครับ สี่สิบแปด โวลต์จะใช้แบตเตอรี่อยู่ สี่ ลูกนะครับ แบตเตอรี่ สี่ ลูกจ่ายอะไรบ้าง แบตเตอรี่ สี่ ลูกเนี่ยจะจ่ายไฟมาที่ ตัว isolate module ครับ เราจะเข้ากล่องควบคุม แล้วก็จะมา control ในส่วนของที่เป็นมอเตอร์ ตัวที่เป็นมอเตอร์ขับพวงทั้ง สาม ตรงนี้ครับ รวมถึงจะไปคุยกับตัวที่เป็นหน้าจอ Info Center นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเซตค่าต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้นครับผม มันจะตัดได้เสถียรแล้วก็smooth กว่าตัวที่เป็นไฮดรอลิก แล้วก็ลดการแตกของสายไฮดรอลิก ที่อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อหญ้าได้ เหมือนกันตัว ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นตัดครับอาสองตัวเนี้ยเหมือนกันคือจะใช้เครื่องยนต์ปั่น generator แล้วก็ไปชาร์จตัว ตัวไฟเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ กับ มันสามารถสามารถ ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ มันสามารถ ลดการลดพวกมอเตอร์พวงเหมือนกันครับ ถ้าสมมติว่าพี่ตัดหญ้ายาวๆ หรือว่าหญ้าหนาๆนะครับ ระบบก็จะฟ้องที่หน้าจอเป็นโค้ดขึ้นมาว่า โค้ดอะไรนะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยสามารถถามทางพวกผมได้ครับ ก็ถ้ามันอะไรเสีย gen เสียมันก็จะฟ้อง ผมก็สามารถรู้ ก็ไม่จำเป็นต้องส่งช่างเข้าไปก็ได้ในบางกรณีครับ ซึ่งตัวนี้ก็ผมอยู่นี่มาสองปีนะครับ ผมก็เจอปัญหามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรจน จนสามารถแก้ได้หลายปัญหาแล้วครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะใช้เวลานานในการแก้ครับ ส่วนของมอเตอร์นะครับที่เขาพูดกันว่ามันร้อนถูกไหมครับ ตอนนี้ทางโตโร่เขาได้ออกตัวใหม่มาแล้ว ซึ่งน่าจะมาในปีหน้าครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ที่เขาทำขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะ แก้ปัญหาของเขาในเรื่องของความร้อนครับ
โอ๊ยไม่ต้องตั้งแล้ว มันเมาแล้วไม่ต้องตั้งมันแล้ว